หล่อผู้หน้าตาดีพร้อมกับเป้าเอกรัตนบุรีเป็นหนี้คนบ่ใส่ พาผมใต้เขาเป่าพระเจ้าค่ะ
ผมว่าเงินคืนนะเพียไว้
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ของสุที่ลูกแก้วเจ้าเป็นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรเนาะเงินเป็นทองกับน้องออกมาแต่เช้าแต่เนาะพะยะค่ะ
คือจังสี่เด้อลูกหลานพ่อกับคิดพ่อกับน้องมาพ่อเป็นปรึกษาจงฟังให้ดีนะลูก
พะยะค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เปรียบสื่อมันไม่ใจฟังนั้นไปห่วงแต่คิดไปวันนี้และวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจงเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบานแล้วสมควรจะพิเศษได้แล้วหรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นทองเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะ
เป็นอย่างไรลูก
แต่หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
โอ้ย สิมาคิดอีหยังเนาะเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่แม่
หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
คิดบ่ได้ดอก
เป็นหยังสิบ่ได้เพคะแต่เขียดจะหน้ามันยังมีครูเลยเพคะ
โอ้ อันนั้นมันก็เรื่องของเกียรติหน้าเนาะ
แต่ขนาดรองเท้ามันยังมีครูเลยเพคะ
โอ้จะได้คิดยังก่อน
เอาละลูกพ่อคิดอย่างลูกหลาน
หม่อมฉันคิดว่า
พระธิดาคิดว่าจังไหนเนาะ
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังไหนพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันคิดบ่ออกเพคะ
เอา
บ่คือดอกเสด็จพ่อ
อันไหนลูก
มื้อนี้ลูกมามีแนวสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
มีเรื่องใดลูกหลานพ่อองค์หญิงเมืองไหน
หม่อมฉันว่าเพคะ
โอ้ยบ่แม่น มื้อนี้ลูกเห็นว่าวดอกไม้กันงามๆอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
พระองค์เอ้ย
เฮ็ดว่าวก็ดี
เมื่อคืนนี่เฮ็ดว่าวแล้วสักเอาอยู่เมื่อคืนยังมา
พระองค์
เออ
หม่อมฉันไปหาหมอมาไปครับหมอบอกว่างดชักว่าว1 อาทิตย์พระเจ้าค่ะ
โอ้ย ก็ว่าจังซั่น
อีหลีได้ไหมครับหมอบอกว่าให้หม่อมฉันงดชักว่าวพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
คนละอย่าง
บอก
เออ
พูดจะถาม
มันคนละว่าวบ่
คนละว่าวเลยตัวนี้
ว้าวเฮ้ยหม่อมฉันดีใจจังเลย ที่รักไปชักว่าวแข่งกับทหารตรงไหน ไปชักว่าวแข่งกันไป
โอ้ยบางอาจมาชักว่าวแข่งกับทหารเราวันนี้แม่
เอามือหนึ่งนะเนี่ย
เนี่ย
ชักว่าวชักว่าวชักว่าว
โอ้ย
ชักว่าว
เล่นว่าวนะแม่
พี่สาวน้อง เอาใจกับชักหนามันจันบุญได้ไหมครับ
บ่คือดอกเสด็จพ่อลูกว่าสิขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายออกไปแลนบาวอยู่นอกเวียงนอกวังได้บ่พะยะค่ะ
จะไปเรียนวาวตุลา
แม่น
ไปจะได้น้องลูกไปบ่
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่ค่ำอยู่มืดนะลูกเด้อ
พะยะค่ะ
โอ้เสด็จแม่ทรงบ้างพระไทยใดพระเจ้าค่ะซักแล้วก็สิพากันมาพระเจ้าค่ะ
องค์หญิง
เพคะ
ไปนำพี่บ่น้องลา
หม่อมฉันว่าหม่อมฉันบ่ไปนะพระองค์ดอกเพคะ
เอ้าก็สิว่าไป
หม่อมฉันว่าอยากไปตีกลองน้ำกระเทยต้มเพคะ
ว่าไปตีกลองยาวไปจากบ่กะว่า ถ้าสั่นลูกทุนลาดีกว่าพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไปสนุกแดดมันร้อนก่อนเด้
พะยะค่ะ
ไปลูกไป
ป้ามาหลอดป้า
ถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์ทั้งสองไปทรงพักผ่อนพระวรกายเถิดพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะพาเข้ารถไปหาซักเบาพระเจ้าค่ะ เพลงนี้มอบสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ชอบหนีผัวมาเที่ยว ใครหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อย
วันนี้ใครใจกันร้อยคอยวันที่ตั้ง ทาง เดี๋ยวรอวาสนา บ่ มือเข้าบ่ บ่ เท่าไว้ดัง มอง ข้างใส่นั้นมันมอง ว่าเป็นพี่ ที่เคียงขวาง โอ้ ยกันไป อย่าเบิ่งไป สิมา มาทางสวยยังอีก น้อง
ลงมายาวน้ำกันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี FC แฟนคลับ
อย่าไปไรถ้าเราใจไม่ไกล ศัตรูเกิดมาเพื่อสู้ เสมอ ศาสนาหรอกนะว่าเราต้องเจอรวย ว่าจะเศร้าก็ได้ ที่น้องฉันเปิดจะต้องเจอ พ่อ อยู่นี่ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจค่ะ
สารงานก่อนรับตอนดี พ่อพญาเพชรดวงใจ อาทิตย์ศรีอุทัย
โอ้ยนอนายเสียงคนห้องขอเสียงกันมวนเสียงคนห้องขอเสียงกันมวนโลกกันขึ้นมาโดนกันดอกเห็นแต่น้องของกูแค่มาสามตะวันทางที่ลงไม่มีที่มาในสัมพันธ์แค่ในสังนั้นตัวโตเจ้า ว่าจะมีทีทรมานสักวันเป็นเราได้ดี ยังเขาว่ากับก่อนต้องกันไว้ยังไม่ฟังมากัน แต่ว่าเคยคิดดีก็นี่มันคือเป็นหนังก็ไปแต่ว่าไป ได้ให้เหลือใจเสียงตื่นแต่ไอ้ห้องไปตรงไปพอจะได้ปากลงถึงหน้าของนางคนที่ให้หัว แต่วันรักเมื่อรักนางของดังใจ จงสดใสกับรักไม่เจือเจยที่เสียงตื่นจากผู้ผิดหวังน้ำตา เป็นเฉลยแอบมาร้องลำพัน จะวันไม่เขานั้นก็ต้องแค่โอ้น้องแฟนต้องแสนคนเยอะรู้ไหมน้องว่าแฟนเราที่เจ้านั้นลืมแต่มาเยอะเธอต้องยังแต่ เสียงเขาว่ามาเยอะว่าเธอ เมื่อนึกคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า ส่วนน้ำตาเอ๋ยที่เขานั้นให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำฟังลาให้นาง จง จงคิดเถิดนา ทั้งสลาย ทั้งสลายแต่น้ำหน่อยไม่ได้เป็นสลายลงไปได้ที่แต่ที่เราจะมาทำ คนมีไหนจึงจะได้ความจะต้องยกจากความกันในความต้องดีแต่มันเกี่ยวกับผู้เดียวตั้งเดียวแค่เดียวแต่เขาเอามากินไม่ยังไงนะ เอาเรื่องที่ว่าเป็นทางวันเอาเรื่องที่ว่าเป็นทางวันทำทางแต่ไม่บอก แต่ว่าตอนจากนี้คนที่มาให้จะสวยเลยมากพอ ที่นั่นก็ต้อง ที่เธอวาง คอยรักพวกเราคนที่รัก เสียจากผู้ที่รัก ลงทันทีเจ้าสุขีส่วนที่ต้องจับตัวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกของเป็นศักดิ์สิทธิ์เจ้าแล้วรักเจ้าระดับไม่พอทีสละแล้วชาตินี้คุณไม่เป็นของมีกันไปไหน ใจเราเป็นไม่พอเรา มาถึงทางมาต้องแต่วันนี้ไม่บอกเราเป็นของความแก่พอแล้วโอ้ยตาม ขอบคุณที่มาให้เราด้วย ไปต่อที่เอกรัตนบุรี เดี๋ยว ถ้าสลับทีมให้กัน
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรลุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแล มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักมาลูกลัง บนเมืองเมืองลังจับตัวจนหัวแดง ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา เขามีรถรับส่ง ชมยงเรือสองไทยเรา เขามียศมาอวดเป็นตำรวจน้อยที่มีดาวจบในร้อยมันมาไม่เบา ส่วนตัวเราอาจจะพักผ่อนกันเถอะ น้ำตากูน้อยน้ำตากูน้อยย่อยยดยด อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักก็มังเงิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เอาคนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆเลยนะ พ่อกันอยู่มันเมื่อนะฮะ เขามีรถรับส่ง ชมยงลืมสาวไทยเรา เขามีรถมาอวดเป็นตำรวจน้อยที่มีดาวจบในร้อยมันมาไม่เบา ส่วนตัวเราอาจจะพักผ่อนกันเถอะ น้ำตากูน้อยน้ำตากูน้อยย่อยยดยด อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักก็มังเงิน อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์